มีบิดาของประเทศผู้ก่อตั้งประเทศน้อยคนที่สร้างผลงานในแบบที่จดจำไว้ตลอดกาลได้อย่างลีกวนยูนะครับลีกวนยูร่วมก่อตั้งประเทศสิงคโปร์แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีถึง สามสิบเอ็ด ปีนะครับกว่าสามทศวรรษได้สร้างผลงานจนทำให้สิงคโปร์ในวันนี้เป็นประเทศ ที่มีระดับของรายได้แบบโลกที่หนึ่งทั้งๆที่อาจจะถูกล้อมรอบโดยประเทศที่อยู่ในโลกที่สามนะครับสิงคโปร์ในวันนี้อยู่ในกลุ่มของประเทศที่หนึ่งในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่อประชากร สูงที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นผลงานที่จับต้องได้ในวันนี้ของสังคมและระบบเศรษฐกิจของสิงคโปร์นั้นเป็นผลงาน ของตระกูลลีกวนยูนะครับของตระกูลลีกวนยูมาจนถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ลีเซียนลุงนะฮะลีกวนยูนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ถึงแก่อสัญกรรม ด้วยวัยเก้าสิบเอ็ดปีหลังเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายสัปดาห์ด้วยอาการปอดบวมขั้นรุนแรง เป็นผู้นำประเทศตั้งแต่ในช่วงที่สิงคโปร์นั้นอยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษจนกลายเป็นประเทศที่มีความเป็นเอกราชลีเป็นบุคคลที่กำหนดแบบแผนการปฏิรูปการออกแบบการเปลี่ยนแปลงสิงคโปร์จากดินแดนที่เสื่อมโทรมให้กลายเป็นรัฐอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ถึงแม้ว่าเขาถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการลงโทษทางร่างกายผู้กระทำผิดกฎหมาย และปกครองในประเทศที่ยังไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพทางการเมืองอย่างเต็มที่อย่างไรก็ดี ในช่วงที่เขาเป็นผู้นำประเทศและในช่วงที่เขาเป็นที่ปรึกษาอาวุโสสำหรับนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เขาลงจากตำแหน่ง เขาได้นำพาประเทศเขามาสู่ความ ร่ำรวย อย่างยิ่งใหญ่อย่างยิ่งใหญ่ในที่นี้หมายความว่าเวลาคุณเข้าไปนั่งในห้องเรียนทางด้านประวัติศาสตร์ห้องเรียนทางด้านสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์เวลาพูดถึงสิงคโปร์มักจะพูดด้วย ความที่จะต้องเปรียบเทียบกับประเทศอื่นว่าทำไมไม่สามารถเป็นอย่างสิงคโปร์ได้ บ่อยครั้งคุณอาจจะได้ยินคนพูดถึงสิงคโปร์ว่าอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าเวลาพูดถึงการพัฒนาการ ของสังคม ในแบบที่มีในสิ่งที่ประเทศอื่นเขาอยากมีกันส่วนใหญ่คุณจะได้ยินชื่อของประเทศสิงคโปร์ขึ้นมาตลอดเวลา ต้องมีสนามบินอย่างสิงคโปร์ต้องมีระบบ ขนส่งมวลชนอย่างสิงคโปร์ต้องมีระบบการสร้างสวนสาธารณะ อย่างสิงคโปร์ต้องมีวินัยในการรักษาความสะอาดอย่างเข้มงวดอย่างสิงคโปร์ต้องมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจที่เปิดให้มีเสรีภาพอย่างสิงคโปร์ ก็คงมีเฉพาะในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสื่อและสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของพรรคฝ่ายค้านเท่านั้นที่สิงคโปร์อาจจะถูกกล่าวขานในบริบทในแง่ลบ นะโคดเด็ดๆของอดีตผู้นำลีกวนยูนั้นมีเยอะโคดเกี่ยวกับเรื่องของสื่อคงเป็นเรื่องเดียวที่อาจจะทำให้ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เน้นสิทธิเสรีภาพ เสรีภาพของสื่อนั้นถูกลดทอนความสำคัญลงเพื่อความเป็นเอกภาพของสิงคโปร์ซึ่งมีความสำคัญกว่าแต่นอกเหนือไปจากนั้น legacy ของลีกวนยูคือ legacy ของคนที่ทำให้ประเทศในเอเชีย เล็กๆประเทศหนึ่งนั้นมีระดับคุณภาพการใช้ชีวิต เทียบเท่าประเทศ ชั้นนำ ในยุโรปตะวันตก เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถสร้างกลไกทางด้านเศรษฐกิจที่นำไปสู่การดำรงไว้แห่งฐานะรายได้ของประชาชน ในระดับสูงแล้วไม่ใช่บูมขึ้นมาแล้วหายไป ไม่ได้เป็นเสือตัวหนึ่งในเอเชียและเสร็จแล้วถึงเวลาตกต่ำสิงคโปร์อยู่ในระดับสูงได้และฐานะรายได้ต่อหัวประชากรสูง และสูงอย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โลกนั้นสูญเสีย คนที่เป็นต้นแบบ ของผู้นำที่เก่ง ที่เก่งมากๆถ้าไม่เก่งที่สุด ที่โลกเคยมีมาในเอเชียนะครับลีกวนยูนี้เก้าสิบเอ็ดปีนะครับลีกวนยูบิดาผู้ก่อตั้งผู้พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่าง ของสิงคโปร์นะครับ